พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือล่องเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนดึกทุกวันนั่ง แล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาไปแลนั่งลุงโนลาเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีย์ขอให้สองเรามี ได้รักกันตลอดไป ว่าอ้อว่าอ้อ ว่าอ้ออาอ้อเอ ว่าอ้ออาอ้อเออ้อเออ้ออา รักน้องนักหนา น้องรักพี่มั่งไหม อยากชวนน้องเที่ยวใต้มีแต่ของดีๆ ไหว้พระธาตุนครศรีลบมาจันดีกับพ่อท่านคาย เอาเพลงไต่ครับ นี่แหละของแท้